อ้า กี่อยู่ไหนเนี่ย กี่
อยู่ไหนก็ไม่รู้งง
บ่ต้องมาถอนหายใจเด้อ
ดูดูเขาเล่นน้ำกันนุ่น
ปุ๊บ เดี๋ยว
กินปลาร้า อ้าวพ่อป้อนให้ดู ให้ เอฟ ซี ดู
อืม
โอ้กินข้าวเหนียวจิ้มปลาร้า
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวกับแจ่ว
ปลาร้า
ฝรั่งกินแจ่ว
อันนี้แจ่วให้เล่นแจ่วให้ เอา
อืม
เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
เอามาฝรั่งกินแจ่วดิ
เอาฝรั่งกินแจ่ว เออฝรั่งกินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเนี่ยเอา
เออ
พี่กี่อิ่มแล้วแหละ
พอแล้วเนาะ
สบายไหม
อืม ร้านเลยอ่ะ
อืม
ต้องมาหลายๆคนเนาะไอ้เนาะ แล้วลงแพเนาะ
เดี๋ยวนะ อืม
มาเที่ยวหลายๆคน แล้วลงแพ บอก เอฟ ซี ไปที่นี่ที่ไหนอ่ะ เราตามพี่สิริมา
สิริพาหลงมาเจอตรงนี้พอดีนะก็เลยแวะ
สิริพาหลง สิริพาหลง
ไม่ต้องโยนแล้ว
สิริพาหลง พี่โค้งลงน้ำไปรอบแล้วถามบอก เอฟ ซี นี่เนี่ย <laughs> ตัวเปียก
โดดน้ำไปแล้วรอบนึงนะตัวยังไม่แห้งเลยเนี่ย
โดดน้ำตัวยังไม่แห้งเลย
มีแต่พี่กี่นะไม่กล้าลงพี่กี่กลัว
ย่านน้ำ
พอแล้วจะจะไปไสเนี่ย
คือเป็นข้าวเหนียว
เอามาอีกดิ
ฝรั่งอะไรต้องกินข้าวเหนียวเนี่ยฮะ เอา
อ่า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 
ฝรั่งกินข้าวเหนียว
จ้ำแจ่วนี่อ่ะ กินบ่เจ้าบัดเนี่ยอ่ะกินไป
กิน เผ็ดบ่ล่ะเดี๋ยวดูนะถ้ามันเผ็ดแล้วมันจะหาน้ำทีเนี้ย
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินก่อน
เออกิน
เกีย
ให้พี่โค้กกินก่อน
น้ำก่อนนะ พาพี่โค้กกินน้ำก่อน
พี่กี่กินข้าวเหนียวก่อน
ไปเร็ว กินก็ต้องกินน้ำเย็นด้วยนะน้ำแข็งเพราะน้ำธรรมดากินมาได้
มาเป็น ลูกฝรั่งก็อย่างนี้แหละ
อืม
กินข้าวเหนียวพร้อมลูกฝรั่งเนี่ย
อืมไป สบายหรือยังทีนี้
มาดูพี่กีกินข้าวเหนียวนั่นอ่ะ
กี่กินข้าวเหนียวบ่
กินกินข้าวเหนียว กินให้หมดเร็ว ดูโคแก้ สักพักหนึ่งข้าวเหนียวก็จะออกฤทธิ์
อืม เอาละทีนี้ก็เริ่ม กินข้าวก่อนเร็ว เออนั่นแหละ กินมาเร็ว
บ่สนสนข้าวเหนียวอยู่
บ่สวนบ่สวนบ่สวน
พี่โคกพี่โคกยังไม่อิ่มหรอกข้าวเหนียวครึ่งถุงแล้วเนี่ยลูก
อิ่มแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะคำเดียว
อ่ะฝรั่งกินข้าวเหนียวเห็นไหมเนี่ย
นี่นี่
นี่คำนึงเนี่ยอ่ะ
โอ้มันชอบข้าวเหนียวด้วยไอ้
กินไปเยอะแล้วเด้อ
ตอนนี้มันข้าวคว่ำ
อืมเอาของพี่กิไปพี่กิไม่กินอ่ะ ไปกินข้าวเหนียวก่อน อ่าไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ